สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 กันยาเนี่ยครับ พามาย่างเบิ่งป่าครับผม สภาพที่เห็นนี่คือป่าโคกหนองยอนะครับ นี่โคกหนองยอ โคกหนองยอก็มีกกไม้หลายประเภทครับ กำลังปลูกเสริมอยู่ก็มี สิเห็นว่าที่ข้างๆ เขาเจ้าก็ถาง เอารถไถมาปราบ ใกล้สิแปนหมดแล้วครับ อันนี้ปล่อยงัวเนาะหม่องนี้เนาะ แต่ว่าหม่องนี้บ่ได้ปล่อย ของเจ้าของบ่ได้ปล่อยนี่ครับ ที่ข้างๆ เพิ่นเขาเจ้าสิปลูกมัน ปลูกมัน ปลูกข้าวสูงๆ จังซี่แหละครับ มันก็ได้เกี่ยวเนาะ อันนี้คือที่ปลูกมันเพิ่น อันนี้ที่ของผม ที่ของโครงการโคกหนองยอนะครับ ก็สิมีกกไม้หลายๆ สิละ นี่ครับ เป็นโคกเลี้ยวไปทางบน แม่นหมดนะครับ ซุมื้อซุเว็นก็มาหาเก็บเห็ดอยู่นี่ล่ะ เก็บคู่มื้อ อันนี้เป็นป่าธรรมชาตินะครับ ป่าธรรมชาติที่บ่ทันได้ทำลายอิหยังมัน บัดเทื่อนี้มันก็เลย กกไม้ก็เลยค่อนข้างรก แต่ว่ามาถางสองเทื่อแล้ว ถางกกไม้น้อยๆ ออก เป็นพวกกกเพ็ก กกหญ้า กกไม้เคีย ไม้เถานี่เนาะ ครับ นี่ล่ะ ให้เบิ่งว่าข้างๆ เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันแน่นี่ เขาเจ้าก็จะมีแต่ปลูกมัน เลี้ยงงัว ปลูกข้าว แต่ว่าถามว่าได้ผลบ่ ก็ได้แน่ของเพิ่นอยู่หรอกครับ แต่ว่ามันบ่ได้พอปานใดเนาะ เพราะว่ามันสูง มันที่สูง ผมก็สูงส่ำกันนั่นน่ะ ผมก็เลยปลูกต้นไม้ใส่ซะเลย มันสิยาวฮอดพู้นครับ หม่องนี้สิเป็น ปัจจุบันนี้ หม่องนี้สิเป็นโซนปลูกต้นไม้ใหม่ เพราะว่ามันเคยถางเฮ็ดนาแล้ว ถางเฮ็ดนาแล้วมันบ่ได้ข้าว แล้วก็ปล่อยถิ่ม บ่มีได้เฮ็ดซอย ก็เลยเอาต้นไม้มาปลูก ต้นไม้มาปลูกก็เริ่มใหญ่แล้วครับ เริ่มใหญ่แล้วล่ะ ได้ปีที่ 7 จะ ปีที่ 7 กำลังเข้าปีที่ 8 แล้วครับ มันเป็นที่สูงกว่าไม้ก็เลยใหญ่ช้าจักหน่อยหนึ่งครับ นี่ ไฮ่นี่อยู่เทิงกว่าหมู่ สูงกว่าหมู่ มันก็เลยบ่ค่อยงามปานใดกกไม้ มันสิไปงามอยู่ไฮ่ตะกลางกับไฮ่ใต้ลงไปอีกเนาะครับ กับน้ำกันแท้เนาะ นี่แหละ ขนาดบ่งามก็เริ่มสูงแล้ว 3 4 5 เมตรแล้วเนาะ กกไม้ธรรมชาติกกใดเป็นตาไว้ก็ไว้ครับ นี่กกหาดเนาะ สูง สูงละ นี่ก็กกยาง กกตะเคียนเนาะ นี่กกตะเคียนก็ใหญ่แล้ว เริ่มสิใหญ่แล้วครับหม่องนี้ มีเห็ดมีหยังออก พอได้กินซุมื้อซุเว็นแล้วครับ มื้อละตาสองตา แล้วแต่สิหมั่นเก็บ นี่เป็นสภาพป่าข้าวนะครับ ป่าข้าว เบิ่งมันเป็นตาได้เกี่ยวบ่ ล่ามงัว อันนี้ไว้ถ้าล่ามงัวเขาพอดีเลยนะครับ นี่ บัดนี้ก็สิหาหม่องหม่นข้าว <coughs> นี่เป็นสภาพป่า โอ้ เหลียวไปเห็นครับมันฮกครับ บ่ได้ถาง ได้หาป่องข้าว นี่ครับเนี่ย สภาพกกไม้ฝั่งนี้ มันก็สิต่างกันกับที่ข้างๆ เนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ปลูกกกไม้คือเฮา เฮาก็ปลูกกกไม้เอา มันก็เลยต่างกัน เพราะว่าปลูกแล้วเฮาก็เว้นหยังก็ปล่อยมันใหญ่ไป ตัดแต่งกิ่งตามปกติครับ กกไม้ก็สิงามของมัน มีเห็ดเกือบทุกแนวแล้วครับ เห็ดนาแล เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก เห็ดละโงก เห็ดเผิ้งเนาะ นี่นะครับเนาะ เอา เดี๋ยวขอลอดฮั้วกันเด้อ